ความตึงเครียด ความรู้สึกแล้วก็ feeling ทุกอย่างที่เราได้สัมผัสเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้รู้ข่าวเกี่ยวกับการจากไปของ Chadwick Boseman ผมยังคิดแล้วก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าเขาจะรู้สึกแบบนี้เหมือนกับที่พวกเรารู้สึกในโรงภาพยนตร์หรือเปล่า Film Force Review Black Panther Wakanda Forever นะครับ เป็นหนึ่งในหนังที่หลายๆคนรอคอยยิ่งสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของ Marvel Studio แล้วเนี่ย รอคอยมาตั้งแต่ สอง ปีก่อนก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เห็นข่าวกันมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ข่าวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นข่าวน่าสลดก็คือการจากไปของ Chadwick Boseman ที่เป็น Black Panther หรือก็คือผู้ที่แสดงเป็นทีชัลล่าก่อนหน้านี้นั่นเองครับ แล้วก็หลายๆคนก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ทางผู้กำกับอย่าง Ryan Coogler เนี่ย เขาจะใช้วิธีการไหนในการนำพาหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever เนี่ย ไปในบทสรุปที่มันควรจะเป็น ซึ่งใน Black Panther Wakanda Forever เรื่องนี้นะครับ ให้เราได้เห็นบทสรุปที่มันควรจะเป็นขึ้นมาครับ เป็นการทำมาเพื่อที่เรียกว่าเป็นสารส่งถึง Chadwick Boseman ได้อย่างสวยงามเลยก็ว่าได้นะครับ โดยรวมแล้ว Black Panther Wakanda Forever เนี่ยเขาตั้งต้นให้เราตั้งแต่ ห้า นาทีแรกก็ว่าได้นะครับ ห้า นาทีแรกเนี่ยเป็นการตั้งต้นหนังทุกอย่างเลยว่าทั้งเรื่องต่อจากนี้ไปหนังมันจะออกมาเป็นโทนตึงๆแบบนี้ตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งตัวหนังก็ทำออกมาเป็นโทนตึงๆตลอดทั้งเรื่องครับผม พร้อมกับตัวร้ายที่มีการปล่อยออกมาใหม่ครับ ซึ่งตัวร้ายตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าใครที่อ่าน comic มาก่อนมันก็คือตัวฮีโร่ที่ชื่อว่าเนมอร์ครับ ซึ่งไอ้เนมอร์ในครั้งนี้เนี่ยจะมาในลักษณะของ anti-hero ครับ ไม่ได้ร้ายแบบร้ายสุดๆนะ แต่ว่ายอมรับเลยว่าทางทีมงานของ Black Panther Wakanda Forever เนี่ยทำตัวร้ายออกมาได้น่าสนใจทั้งภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งในภาคนี้ตัวร้ายที่ออกมาแต่ละฉากเนี่ยนับว่าสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับผู้ชมได้ทุกฉากที่มีการโผล่ออกมาเลยครับ และภาระอย่างหนักที่สุดเลยนะฮะในหนังเรื่องนี้ตกอยู่ที่ครอบครัวของทีชาร่าครับ ก็คือราชินีรามอนดา และก็ตัวของชูริที่เป็นน้องสาวครับ ตัวของราชินีรามอนดาต้องแบกรับประเทศที่เรียกว่ามีแสนยานุภาพมากที่สุดในโลกครับ เพื่อเป็นการป้องกันและก็ต่อกรกับผู้ที่คิดจะรุกราน และก็เป็นการปกป้องประชาชนชาววากันดาให้อยู่อย่างผาสุกให้ได้ครับ อีกตัวละครหนึ่งที่เรียกว่าก้าวกระโดดจากวัยเด็กในภาคแรกนะครับ ก้าวกระโดดจากการเป็นนักแสดงสมทบหญิงในภาคแรกก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงหลักเป็นตัวเอกของภาคนี้เลยก็ว่าได้ก็คือตัวของชูริน้องสาวของทีชาร่าครับ ที่ตัวของคุณเลติเจียไว้เล่นเอาไว้ เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครในภาคนี้แบบครบถ้วนเลยครับ จากเด็กสู่ผู้ใหญ่จากผู้ที่ คิดแต่เรื่องของตัวเองต้องมีการพัฒนาด้านความคิดเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้ใช้ชีวิตในฐานะผู้ปกป้องใช้ชีวิตในฐานะผู้ปกครองได้ด้วยเหมือนกันเป็นหน้าที่เป็นภาระความรับผิดชอบมาพร้อมกับพลังที่ตัวของเธอมีแล้วก็เห็นทาง Marvel Studio มีการยืนยันแล้วนะครับว่าตัวละครชูริเนี่ยเป็นตัวละครที่ฉลาดที่สุดใน Marvel Cinematic Universe เลยครับ ต้องบอกว่า Black Panther Wakanda Forever เนี่ยเป็นหนังที่ตึงที่สุดในปีนี้ก็ว่าได้ของ Marvel Cinematic Universe นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว Doctor Strange ที่มีความสยองขวัญอยู่ในเรื่อง Thor Ragnarok ที่มีความเป็น comedy มีความเป็นหนัง Family อยู่ในเรื่อง แต่ Black Panther Wakanda Forever เรื่องนี้ผมบอกได้เลยครับว่าเป็นหนังที่มีจิตวิญญาณรวมอยู่ในนั้นครับ เป็นตัวตึงที่สุดแห่งปีของ Marvel Studio นะครับที่เรียกว่ากลับมาเรียกศรัทธาของแฟนๆหนังฮีโร่ของทาง Marvel ได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าเรื่องราวตลอดระยะเวลา สองชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาทีเนี่ยเข้มข้นจนละสายตาไม่ได้เลยครับโดยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะครับ Black Panther Wakanda Forever เรื่องนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสอง คะแนนครับ ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับผมว่ามีความสมเหตุสมผลอยู่ในตัวนะฮะแล้วก็เป็นการทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการสดุดีแด่ Chadwick Boseman ที่ได้จากโลกนี้ไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะฮะแต่ว่าความตึงเครียดความรู้สึกแล้วก็ feeling ทุกอย่างที่เราได้สัมผัสเนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่ได้รู้ข่าวเกี่ยวกับการจากไปของ Chadwick Boseman ผมยังคิดแล้วก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าเขาจะรู้สึกแบบนี้เหมือนกับที่พวกเรารู้สึกในโรงภาพยนตร์หรือเปล่าเพราะว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยตัวหนังทำออกมาได้เหมือนกับว่าเราเป็นผู้สูญเสีย Black Panther กันทุกคนเราเป็นผู้สูญเสียทีชาร่ากันทุกคนเราทุกคนสูญเสีย Chadwick Boseman ไปกับโรคร้ายแล้วก็ในตัวหนังเนี่ยทำเรื่องนี้ออกมาให้เราเข้าใจความรู้สึกของชูริที่เป็นเหมือนตัวนำพาเนื้อเรื่องเรื่องนี้ให้ไปสู่บทสรุปที่มันควรจะเป็นได้ครับเพราะฉะนั้นในด้านของเนื้อเรื่องผมให้คะแนนอยู่ที่เก้าคะแนนครับในด้านเทคนิคการผลิตครับต้องบอกว่า Marvel Studio ได้มีการทุ่มทุนในการที่จะให้ทีม ซี จี ทั้งหมดเนี่ยมารวมอยู่กับหนังปลายปีอย่าง Black Panther Wakanda Forever เลยครับมีการตัดงบ ซี จี จากหนังเรื่องต่างๆหรือว่าซีรีส์เรื่องต่างๆให้ภาพมันดูลอยๆให้ภาพมันดูไม่สมจริงสมจังแบบนั้นน่ะเอามารวมเอามาใส่เต็มๆอยู่ใน Black Panther Wakanda Forever เรื่องนี้เลยแต่ว่าด้วยระยะเวลานะครับผมว่ามันอาจจะน้อยเกินไปในการที่ทีมงานที่มีการทุ่มทุนสร้างขนาดนี้จะมารวมตัวในการสร้างขึ้นมาได้แต่ในฉากของ production ผมว่าก็ทำออกมาได้ น่าสนใจพอสมควร เพราะว่าสิ่งที่มันยากที่สุดในการทำหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever ก็คือฉากเมืองใต้น้ำอย่างทันโลคานครับ เมืองที่เนมอร์เป็นผู้ปกป้องอยู่ ฉากที่อยู่ใต้น้ำทุกครั้งที่มีการออกมา มันทำให้เรารู้สึกถึงความลึกลับ ความซับซ้อน มีอะไรหลาย ๆ อย่างซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งเรื่องนี้พอทำออกมาแล้วเนี่ย คนดูอย่างเราๆนะฮะสัมผัสความรู้สึกนี้ได้อย่างเต็มที่แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเทคนิคการผลิตผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้า คะแนนเหมือนกันครับ การสวมบทบาทนะครับใน Black Panther Wakanda Forever บอกตรงๆเลยว่าชูริเนี่ยคือตัวละครที่นำเนื้อเรื่องทุกอย่างไปสู่บทสรุปครับ แต่ว่าในการที่เราได้เห็นการรับบทบาทแบบนี้ จากเด็กน้อยในภาคแรกที่เราได้เห็นกันว่าเป็นเด็กฉลาด เป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีให้กับวากันดาเนี่ยในภาคนี้ครับ Black Panther Wakanda Forever หรือว่าคือ Black Panther ภาคสองเนี่ยชูริได้เห็นการพัฒนาการเติบโตทั้งด้านของจิตใจ และก็ร่างกายอย่างชัดเจนครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรวมมาถึงฉากที่เราได้เห็นตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ได้เชื่อเลยนะครับว่าเทวีบาสจะมีตัวตนจริงหรือเปล่า เธอคือคนหนึ่งครับที่เชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ แต่ตัวของเธอเนี่ยต้องต่อสู้กับสิ่งที่มันขัดกันครับ เพราะว่าวากันดาเป็นประเทศที่จิตวิญญาณ วัฒนธรรมต้องมาคู่กับเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดมากกว่าประเทศอื่นครับ เพราะฉะนั้นตัวละครอย่างชูริเนี่ยจะต้องมีการชั่งใจนะครับระหว่างระหว่างวัฒนธรรมและเทคโนโลยีที่เธอมีอยู่เนี่ยให้มัน balance กัน ให้มันสามารถดูแลควบคู่และก็เดินหน้าไปด้วยกัน เพื่อเป็นการนำพาประเทศวากันดาให้ไปในทิศทางที่วากันดาควรจะอยู่ได้ครับ เพราะฉะนั้นการเติบโตของตัวละครชูริในภาคนี้เราได้เห็นอย่างชัดเจนแน่นอน เปรียบเสมือนกับ Spider-Man No Way Home ครับที่เห็นปีเตอร์ปาร์เกอร์จากเด็กม.ปลายธรรมดาครับได้เติบโตสู่การเป็นวัยผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบมากกว่า Spider-Man ในภาคแรกนั่นเองครับ ซึ่งในภาคนี้การสวมบทบาทของ Letitia Wright ทำออกมาได้ดีมากๆ อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับก็คือตัวของ Tenoch Huerta ครับผู้ที่แสดงเป็นเนมอร์บอกตรงๆเลยนะฮะว่าตัวละครนี้แสดงออกมาอือหือให้เรารู้สึกน่ากลัว ให้เรารู้สึกว่าตัวละครนี้จะต้องมีอะไรร้ายๆให้เราได้เห็นทุกครั้งที่ตัวละครนี้โผล่หน้าออกมาในจอเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งทำออกมาได้น่าสนใจน่าสะพรึงกลัวอย่างที่ผมได้บอกไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสวมบทบาทผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้า คะแนนครับสำหรับความประทับใจนะครับ Black Panther Wakanda Forever ทำให้ผมประทับใจตั้งแต่ ห้า นาทีแรกได้เลยครับ การที่ทำตัวหนังออกมาให้เป็นทรงตึงๆแบบนี้ลองเปรียบเสมือนกีตาร์ครับที่ขึงสายจนตึง ทุกครั้งที่เราดีดกีตาร์ที่มันสายตึงขนาดนี้เนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บนิ้วครับ แต่ว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมันจะแตกต่างจากเสียงของกีตาร์ที่สายหย่อนๆหรือว่าสายที่มัน มันไม่ได้ตึงมากขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความตึงความเครียดแล้วก็ประเด็นที่เขาจับใส่ในเรื่องเนี่ย มันเรียกน้ำตาผมได้ตั้งแต่ ห้า นาทีแรกเลย โดยเฉพาะไอ้โลโก้ที่มันขึ้นว่า Marvel Studio ที่มันจะขึ้นก่อนหนังทุกเรื่องในจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe เนี่ย โลโก้ตัวนี้ครับ แค่เป็นภาพของ Marvel Studio นะครับ แล้วก็ข้างๆโลโก้ที่มันเป็นซีนหนังที่เขาเอาใส่อะเป็นซีนที่ Chadwick Boseman โผล่เข้ามาในหนังเรื่อง Black Panther ทั้งหลายในชุดของ Black Panther ทั้งหลายเนี่ย ซีนนั้นไม่มีเสียงนะครับ เป็นแค่ภาพขึ้นมาพร้อมกับความเงียบ มันทำให้หลายๆคนนะครับ อย่างผมเนี่ย แค่ดูซีนนั้นซีนเดียวซีนที่เป็นโลโก้ของ Marvel Studio น้ำตาซึมออกมาได้เลยนะฮะ ใครที่เป็นแฟน Black Panther มาตั้งแต่ภาคแรกนะ ดูภาคนี้ผมว่าจะสัมผัสความรู้สึกนี้ได้ตั้งแต่แรกแน่นอน เพราะฉะนั้นในเรื่องของความประทับใจผมให้เต็มๆเลยครับ อยู่ที่ สิบ คะแนนเต็ม ในด้านของความสนุกครับ พูดถึงหนังของ Marvel Studio ถ้าเป็นเรื่องของความสนุกเนี่ย มันค่อนข้างที่จะอยู่ใน top tier กันอยู่แล้ว แล้วก็ปกติทั่วๆไปนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว หนังของ Marvel Studio เนี่ย หลังๆมาค่อนข้างทำออกมาเป็น theme park ครับ แต่ว่า Black Panther Wakanda Forever ทำได้เกินคาดกว่านั้นครับ ตัวของ Ryan Coogler ทำการบ้านหนักมากๆในการที่จะสร้างหนังเรื่องนี้ออกมา โดยตัวเขาเองได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยนะครับ ว่าเขาได้ทุ่มเททุกอย่างใส่จิตวิญญาณทุกอย่างลงไปใน Black Panther Wakanda Forever แล้ว ซึ่งทุกอย่างที่เขาทุ่มเทใส่ออกมา มันแสดงออกมาให้เราได้เห็นในโรงภาพยนตร์เต็มที่แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในหนังของ Marvel Studio นะครับ ที่บอกได้เลยว่าไม่ใช่ theme park เป็นหนึ่งในหนังที่เกินความคาดหมายของเราไปหลายขุม เพราะว่าก่อนที่เราจะดู Black Panther Wakanda Forever ในโรงเนี่ย เราได้ดูตัวอย่างแค่ สอง ตัวเองนะ สอง ตัวนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรเลยครับ เปิดเผยมาแค่ว่ามี Black Panther คนใหม่ เปิดเผยมาแค่ว่าตัวร้ายคือเนมอร์ มีชื่อว่าคุกกุนคาน ที่เป็นเหมือนผู้ปกป้องประเทศทาโลคานครับ ซึ่งไอ้ทาโลคานเนี่ยปกติถ้าเป็น ถ้าเป็นตาม comic เนาะ ถ้าเป็นตาม comic เนาะ ตัวของเนมอร์เนี่ยเขาจะเป็นชาวแอตแลนติส ซึ่งถ้าทำแบบนั้นมันก็จะซ้ำกับอควาแมนไง เพราะฉะนั้นเขาเลยมีการเปลี่ยนให้เป็น เป็นทางฝั่งเม็กซิกันหน่อย เป็นทางฝั่งอินคาหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ไปซ้ำกัน ตัวฮีโร่ไม่ซ้ำกัน เปลี่ยนสัญชาติตัวละครเลย ซึ่งทำออกมาผมว่าเปลี่ยนสัญชาติตัวละครแบบเนี้ย มันดูน่าสนใจกว่าใน comic อีกนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้น่าจะมีเรื่องราวต่อไป อีกหลายๆ ครั้งหลายๆ รอบพอสมควรเลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสนุก Black Panther Wakanda Forever มากกว่า theme park ที่เราได้เคยสัมผัสกัน มากกว่าหนัง Marvel ที่เราได้เคยดูกันมา มีอะไรที่มันเกินคาดเกินความคาดหมายของเรา เหมือนกับเราได้เข้าไปเที่ยวณที่แห่งใหม่สถานที่แห่งใหม่ พาเปิดโลกแห่งวากันดามากขึ้นครับ ความสนุกผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้า คะแนนครับ รวมๆแล้ว Black Panther Wakanda Forever ผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสอง คะแนนครับ ถ้าให้เปรียบเทียบเป็นอาหารนะฮะ Black Panther Wakanda Forever เนี่ย ผมขออนุญาตเปรียบเทียบเป็น มีมีใครเคยเห็นก้อย รู้จักก้อยไหมครับ ลาบก้อยอ่ะ ก้อยเนี่ยฮะ มันจะเป็นเนื้อสดๆครับผม แล้วก็ราดมีการคลุกเคล้ากับเครื่องเทศหลายๆ อย่างทำเหมือนลาบอะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นเนื้อที่เป็นเนื้อเนื้อสุก มันจะเป็นเนื้อดิบๆเลยครับ Black Panther เปรียบเสมือนอาหารพื้นเมืองแบบนั้นครับ แล้วก็ด้วยความสดที่มันไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรมากมายนะฮะ มันมันผ่านการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีออกมา แล้วก็ทำวัตถุดิบนั้นน่ะให้มีคุณภาพที่สุด แล้วไอ้ความสดของมันเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นความสดของจิตวิญญาณที่มีการลอกออกจนถึงแก่นของ Black Panther Wakanda Forever ครับ เพราะงั้นผมเลยเปรียบเทียบให้มันเป็นก้อยครับ ก้อยแดงๆเนี่ย รสชาติมันจะออกขมๆหน่อย มันอาจจะไม่ได้ถูกจริตใครหลายๆคนนะ แต่ผมว่าหนังมาเวลมีแบบนี้บ้างมันก็ตัดเลี่ยนได้ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่จะหวาน ไม่ใช่จะวิลิศมาหรา ไม่ใช่มันจะสนุกวีดวายกระตู้วูอย่างเดียว ไม่ใช่มันจะสนุกไปในทิศทางของซูเปอร์ฮีโร่อย่างเดียว ผมว่าออกมาแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการเปิดโลกในหลาย ๆ อย่าง และเชื่อเลยว่า Black Panther Wakanda Forever เรื่องนี้ครับ มันคือหมุดหมายใหม่ที่จะเปิดจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe หรือเปิดจักรวาลของ Marvel Studio ให้มันกว้างไกลมากขึ้นได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ Marvel Studio เรื่องนี้ไม่ควรพลาดแน่นอน และสำหรับใครที่กำลังหมดศรัทธา เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะดูหนัง Marvel ในโรงแล้ว แนะนำครับ เรื่องนี้ต้องสัมผัสมันในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ คุณจะได้อรรถรสในการชมภาพยนตร์อย่างเต็มที่แน่นอนครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับ Black Panther Wakanda Forever
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel